ในภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองในปัจจุบัน หลายครอบครัวมีภาระที่ต้องส่งเสียบุตรหลานให้มีการศึกษา หลายครอบครัวต้องการความช่วยเหลือ เพื่อแบ่งเบาในภาวะการเช่นนี้ ชมรมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มอ ร่วมชมรมจิตอาสาบ้านฮ่อมอบทุนการศึกษาเพื่อเด็กยากจนในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ห้องประชุมชั้นสี่มัสยิดเฮยาตุนอิสลามบ้านฮ่อเชียงใหม่ มีนายสังฟู่แซ่พานอิหมัมมัสยิดบ้านฮ่อเป็นผู้กล่าวฮื้อโอวาทและเป็นตัวแทนมอบทุนสกาดเพื่อการศึกษาจากชมรมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มอ
今天，呃，各位老人啊、妇女来念经，我个理解我了，我个很高兴。万和清真寺能有这样多的妇女来，啊，念古兰经，念古兰经，呃，只干阿罗他的相助。
และอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกองทุนที่ทางกรุงเทพนะตามที่เราก็ทราบบนป้ายนะก็มอบทุนการศึกษา โดยผ่านบุคลากรของของ องค์กรนี้ แล้วก็เป็นสมาชิกถาวรของเราก็คือพี่แจ๊บ มาให้ สี่ทุนด้วยกันนะคะก็ถือก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความดีงามให้กับบุคคลเหล่านี้ด้วยนะ
นางสาวมาริวัลย์ ล่อวิถี เป็นผู้ประสานงานได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการให้ทุนเด็กยากจนในครั้งนี้
วันนี้ได้มีการมอบทุน เงินซะกาตจากของชมรมศิษย์เก่ามุสลิมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มอ นะเจ้า ซึ่งเขาประสานมาทางภาคเหนือ คืออยากจะกระจายมาให้ทางเด็กทางภาคเหนือได้มีโอกาสรับทุนนี้ด้วย เมื่อทางชมรมประสานมา พี่ก็ได้พูดคุยกับกลุ่มที่ดูแลเรื่องการศึกษาของ จังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะในในกลุ่มของอาจารย์ที่เป็น ดูแลโรงเรียนสถานศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่ ให้ช่วยพิจารณาคัดเลือกเด็กที่ เรียนดี ขาดแคลนทุนทรัพย์ แล้วก็มีความเหมาะสมที่จะรับทุนนี้ เพราะในปีนี้เป็นปีแรกที่เขาประสานเรามา แล้วก็มอบเงินทุนมอบมาให้เป็นสองทุนด้วยกันก็คือทุนระดับ เด็กมัธยเด็กประถมศึกษากับมัธยมตอนต้น ให้ทุนละ ห้าพัน บาท ส่วนเด็กระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยนี่ให้ทุนละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งทุนนี้ทางชมรมก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเป็นการสร้างคน ในที่นี้ก็หมายความว่าเด็กเมื่อได้รับโอกาสตรงนี้แล้ว ก็ต้องตั้งใจที่ศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้เป็นคนดีในสังคมต่อไป และเมื่อตัวเองได้รับโอกาสอันนี้แล้ว หลังจากที่เรียนจบการศึกษาแล้วก็ให้ช่วยเหลือดูแลรุ่นต่อๆไปด้วย อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของโครงการตรงนี้
เด็กเยาวชนที่ได้รับทุนในวันนี้ต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง และกล่าวขอบคุณพร้อมตั้งความหวังว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด
พวกเราจะเอาทุนไปตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับ แล้วก็ขอบคุณชมรมมุสลิมสงขลานครินทร์ด้วยนะครับ
เอาคำเดียวแล้วขอขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณทาง ชมรมศิษย์เก่าทาง สงขลานครินทร์นะครับ เราจะนำทุนนี้ไป ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ จะทำให้ ดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะคะทาง ชมรมศิษย์เก่ามุสลิมสงขลานครินทร์นะคะ ที่มอบทุนนี้ให้กับหนูนะคะ หนูก็สัญญาว่าจะตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็คุณครูอาจารย์ค่ะ
ทางผู้ประสานงานชมรมจิตอาสาโรงเรียนสันติศึกษา จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ขออัลเลาะห์ตะอาลาตอบแทนสิ่งที่ดีงาม ที่มอบเพื่อกับเด็กเยาวชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปเถิดอามีน